สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนรายการช่อง Arjak เก้าสิบ พาไปดูนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่ทางเข้าศาลมัจฉานุนะครับสะพานแดงนะครับบางขุนเทียนนะครับ มีงานปีนะครับ นี่ไฟสวยมากทีเดียวนะครับมีพรุ่งนี้อีกหนึ่งคืนนะครับถ้าใครพลาดเนี่ยคืนพรุ่งนี้คืนสุดท้ายนะครับเรามาเที่ยวกันได้นะครับผม ไปเดี๋ยววันนี้อาเจกจะพาไปดูครับว่าไฟที่สะพานแดงเนี่ยปีนี้สวยแค่ไหนนะครับผมนะครับเป็นปีแรกที่ผมมาทำคลิปด้วยนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วแล้วมาไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับเพิ่งทำช่องนะครับผมไปเที่ยวด้วยกันครับผมเนี่ยเราก็ใกล้ใกล้ถึงแล้วนะครับใกล้ถึงตอนนี้เราถึงอ่าใกล้ถึงตัวสะพานแดงแล้วนะครับรถเยอะทีเดียวนะครับ วันนี้เรามากับพี่เล็กนะครับเดี๋ยวพี่เล็กจะมาเป็นตากล้องให้เราด้วยนะครับ ก็น่าจะเห็นผมเยอะหน่อยนะครับในคลิปนี้นะครับอ่าถึงแล้วนะครับถึงทางเข้าแล้ว เนี่ยผมตามมากับน้องคนนี้นะครับตามมากันตั้งแต่ น่าจะเป็นช่วงหัวเบือนะไล่กันมาตั้งแต่หัวเบือนะน้องกันเนี่ยนะ จะถามอยู่แล้วดู TikTok ช่องเดียวกันนะนะ <laughs> เนี่ย ผมก็เพิ่งรู้จาก TikTok นะครับนี่ดูไฟสวยเลยทีเดียวนะครับนะครับคนมาเที่ยวเพียบเลยนะครับอ่าอันนี้พิกัดสะพานแดงนะครับอ่าชายบางขุนเทียนชายทะเลนะครับนี่นะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับมีพรุ่งนี้หนึ่งคืนนะครับเรียวๆเลยนะคลิปนี้ก็มาเป็นแบบทริป on the on the road ด้วยเลยแล้วกันนะครับเนี่ยพาเพื่อนๆขี่รถด้วย นี่นะครับอ่าถึงทางเข้าแล้วครับผมเนี่ยเดี๋ยวเราเอารถเข้าไปจอดข้างในเลยดีกว่าเพื่อนนะครับ มีพรุ่งนี้หนึ่งคืนนะครับพรุ่งนี้หนึ่งคืนนะครับสวยมากทีเดียวนะติดหน้าใครก็ขออภัยด้วยนะครับในคลิปนะครับผมไม่ได้มีเจตนาจะทำให้เสียหายแต่อย่างใดนะครับ ขอตัวหาที่จอดรถก่อนนะครับเพื่อนๆนอนๆเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวครับครับเพื่อนๆแฟนรายการช่องอาเจกเก้าสิบนะครับ พาไปดูครับวันนี้อาเจกจะพามาดูนะครับที่สะพานแดงนะครับมีงานปีนะครับไฟสวยมากเรามาดูที่ถ่ายรูปกันครับผมอ่านี่นะครับบรรยากาศในงานไปครับไปเที่ยวกันครับผมอ่านี่นะครับก็มีอบตก็มาจัดงานนะครับผมอ่าในส่วนของตรงนี้นะครับเป็นศาลเจ้าพ่อมัจฉานุนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับ เชิญเพื่อนๆมาสักการะกันได้นะครับนี่ นี่นะครับ จุดเซลฟี่นะครับที่เขาจัดไว้ให้นะครับจัดไฟสวยงามทีเดียวนะครับผม มีจุดให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยนะเพื่อนๆนะครับนี่ นี่นะครับ พาลูกพาหลานมาเที่ยวกันนะครับพรุ่งนี้อีกหนึ่งคืนนะครับผม มีจุดเซลฟี่เยอะแยะนะครับนี่สาวๆกำลังเซลฟี่กันเลยนะครับผม นี่พี่เล็กตากล้องเรานะครับพี่เล็กตากล้องเรา อ่านี่นะครับภาพบรรยากาศในงานนะครับผมนี่จุดเช็คอินจุดเซลฟี่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ สาธุสาธุขอพ่อพระฉานุขอเจ้าพ่อมัจฉานุให้ลูกช้างเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยสาธุสาธุสาธุ แล้วก่อนกลับก็แวะดูสินค้าธงฟ้านะครับนี่นะครับสินค้าราคาประหยัดนะครับธงฟ้ามีมาขายด้วยนะครับในงานเจ้าศาลเจ้าพ่อมัจฉานุนะครับผม นี่
ใส่แฮชแท็กให้เราหน่อยนะคะว่าเดินชิว
งานเดินชิวนะครับมีจุดชิงโชคด้วยครับผม ของเทศบาลพันท้ายนะครับ
มาสิบคนสิบโพสสิบเครื่องได้คูปองสิบใบนะคะ
คลิปนี้นะครับอาเจกพามาเที่ยวงานเดินชิวที่สะพานแดงนะครับฝากปิดคลิปไว้เท่านี้แล้วกันนะครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผมสวัสดีครับ